ข้อดีข้อเสียของการเป็น Dropship นะครับผมข้อดีเลยนะครับ เราเกริ่นก่อน ข้อดีก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีทุนนะครับ เราก็สามารถขายของได้เลยนะครับ ไม่ต้องขายของเขาเรียกอะไรไม่ต้องสต็อกสินค้าเองนะครับ ไม่ต้องส่งของเอง แล้วก็ไม่ต้องแพ็คสินค้าเองนั่นเองนะครับผมก็คือคุณต้องเริ่มจากศูนย์เลยก็ได้นะครับ ของไม่ต้องมีสักชิ้น คุณก็สามารถมีกำไรได้นะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับผม แต่ข้อเสียมันก็มีครับผมสำหรับใครที่เป็น Dropship นะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เวลาเราไม่มีสินค้าอยู่ที่ตัวเองแล้วเรามีโปรไฟล์ที่ไม่น่าเชื่อถือ ลูกค้าจะไม่กล้าซื้อกับเราครับเขาจะเริ่มถามว่าเออพี่ขอรูปถ่ายคู่กับของหน่อย เอาชื่อเฟซเขียนใส่เข้าไปในของหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเริ่มมีความไม่น่าเชื่อถือ เราก็จะปิดการขายไม่ได้ หรือว่าเราไม่รู้ว่าร้านค้าจะส่งสินค้านานแค่ไหนถ้าเรายังไม่เคยสั่งร้านนั้นเลยครับผมยกตัวอย่างเช่น เวลาผมปิดการขายได้แล้วปุ๊บผมก็ไม่น่าไม่ไม่ไม่อาจจะเดาได้ว่าของเนี่ยถึงลูกค้าเมื่อไหร่ใช่ไหมพอเราบอกไปว่า สามถึงห้า วันแต่